เรามาถึงชุดที่แปดครับ วิทยาการดีนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านครับ อ่ะ ลืมบอกไปว่าจะเข้าใจวิดีโอนี้นะครับ อยากให้ดูและทำการบ้านจริงๆนะครับลองจริงๆจนจนรู้สึกอะไรดีๆบางอย่างเนี่ยจากวิดีโอชุดที่หนึ่งไล่มาตามลำดับนะครับคือคือท่านมาดูวิดีโอนี้ท่านจะคิดว่าเอ้ยมันอะไรอ่ะมันอีหยังวะอะไรประมาณนี้นะครับก็ อยากให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะผมเริ่มต้นเลยนะครับ เคยได้ยินไหมครับประเทศจีนเนี่ยมีการพัฒนา มาตามลำดับแล้วมีช่วงหนึ่งที่พัฒนาเร็วมาก จนมูลค่าจน จี ดี พี เนี่ยจนความเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและการเงินเนี่ยจะแซงหน้าอเมริกาภายในไม่กี่ปีหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับอเมริกาบอกว่า เตือนบริษัทลูกเตือนทุกบริษัทเลยว่าห้ามส่งชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงให้กับประเทศจีนโอ้โหชะงักเลยนะครับ มันคือวิทยาการครับ บริษัท น่าจะเป็นบริษัทในประเทศไทยด้วยนี่แหละถ้าจำไม่ผิดคือโคราชนะครับ สมัยก่อนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีการทำมาค้าขายอย่างคึกคักเพื่อรองรับบริษัทผลิตชิป แต่โดนปรับ โดนปรับ หลักกี่ พันกี่หมื่นล้านก็ไม่รู้อะนะครับแล้วซบเซาไปเลยนะครับไม่ใช่บริษัทล้มนะครับแต่โดนปรับเพราะว่าส่งชิปคุณภาพสูงเนี่ยให้กับจีนนะครับอ่ะนั่นคือสงครามทางวิทยาการหรือเทคโนโลยี ผมกำลังพูดให้ท่าน เห็นความสำคัญของวิทยาการนึกภาพครับอาวุธมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องอิสราเอลทำ Iron Dome หรือโดม แล้วเขาพัฒนาต่อนะก็คือยิงอาวุธมาเนี่ย โอกาสที่ที่จะสกัดกั้นได้ก่อนอ่ะแม้แต่ลูกปืนใหญ่อ่ะยังสกัดได้อ่ะนะครับถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาเรียกว่า Iron Dome โดรนโดมโดมโดม Iron Dome นะครับของประเทศอิสราเอล แต่ทุกวันนี้เนี่ยเขามีอาวุธชนิดใหม่ก็คือเขาเรียกว่าโดรนนะครับโดรนประเภทต่างๆซึ่งน่ากลัวมากๆ แต่ทุกวันนี้นะครับมีประเทศหนึ่งนะครับ ที่พัฒนา เครื่องมือในการสกัดกั้นโดรนแล้วเขากักไว้แล้ว นะครับก็เป็นประเทศอเมริกาแหละแต่ทางฝั่งจีนยังไม่ได้กักนะครับ คนจีนเนี่ยเขาจะมีการวิจัยพัฒนาที่หลากหลายแล้วเขาจะนำมาขายถ้าประเทศไทยนะครับฟังวิดีโอนี้เนี่ยรีบไปนำเข้านะครับผมไปเจอคนที่ นำเข้าผมว่าน่าจะเมมมือถือเขาไว้นะครับนำเข้ามาเพื่อมาต่อยอดก็คือโดรนเนี่ยก็สำคัญแล้วนะแต่ทุกคนผลิตได้เขาไม่ว่า แต่เทคโนโลยีเนี่ยที่จะสามารถสกัดกั้นโดรนได้เนี่ยเขากักไว้แต่จีนยังไม่กักนะตอนนี้ถ้าชิงถ้าชิงไปนำเข้ามาก่อนแล้วนำมาต่อยอด เราก็จะเป็นประเทศ ที่สามหรือจะเป็นที่สี่ก็ได้นะครับตอนนี้มีชั้นนำก็คือประเทศอเมริกาเขากักละแต่ประเทศจีนเนี่ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่เรายังไม่ได้กักแต่เราสามารถนำเข้ามาได้แต่จะต้องไม่นำเข้าในลักษณะของทางการทหาร นำเข้ามาลักษณะของทางพลเรือนนะครับก็มาสกัดกั้นโดรนที่คุกคาม ที่มาแบบแอบถ่ายแล้วประมาณนี้แต่มันนำมาต่อยอดได้ผมก็อยากให้ข้อมูลนี้ไปถึงผู้ใหญ่ของไทยรีบไปชิงนำเข้ามาก่อนมันอาจจะแพงหน่อยก็นำเข้ามาเถอะเราจะได้มาต่อยอดได้เพราะว่า นึกภาพครับสงครามเนี่ยเรานำปืนมายิงกันขุดหลุมโอ้มันก็มันก็น่ากลัวเนาะแต่ถ้าเราสามารถมี เครื่องมือในการผลิตโดรนได้เองโดรนเนี่ยทั้งทำสงครามทั้งส่งกำลังบำรุงนะครับโดรนเนี่ยสามารถพัฒนาได้หลายรูปแบบแล้วเรามี จุดเริ่มต้นมันเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยที่คนไทยเป็นประเทศแรกๆของโลกน่าจะเป็นประเทศที่หกของโลกมั้งที่มีวิทยาการการบิน แล้วเราโดนสกัดกั้นด้วยอะไรบางอย่างนะครับทำให้ นับจากนั้นเนี่ยเราก็ซื้อต้องซื้อเครื่องบินอย่างเดียวเราผลิตเองไม่ได้แต่ครั้งนี้เนี่ยมันคนละชั้นกันละ ผลิตโดรนผมว่าเราผลิตได้นะ แต่ วิทยาการที่มันสูงล้ำกว่ามันต้องขี่กันไงมันถึงสกัดได้ วิทยาการในการสกัดโดรนเนี่ยอยากให้ ไหวตัวรีบนำเข้าก่อนที่จีนจะ สกัดกั้นเอาไว้นะครับ เหมือนกับอเมริกาปิดกั้นอ่ะเหมือนอเมริกานะครับแปลว่าอะไรครับ วิธีการสำคัญมากๆทุกวันนี้ครับผมไม่ได้บอกว่า ให้ทุกคนไปรวมตัวกันให้ทุกคนไปตั้งใจทำดีนะครับ จุดหนึ่งก็คือความก้าวล้ำทางวิทยาการแปลว่าอะไรครับถ้าประเทศไทยเนี่ย ตั้งสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือศูนย์พัฒนาศิลปะ และวิทยาการทั้งปวงแปลว่าอะไรครับแปลว่า เราจะมีดนตรีที่มีคุณภาพมีศิลปะที่มีคุณภาพ เราจะมีภูมิปัญญาในด้านปัญญาประดิษฐ์ที่มีคุณภาพเราจะมีภูมิปัญญาในด้านการพัฒนาการเมืองที่มีคุณภาพเราจะมีภูมิปัญญาด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงทุกอย่างเนี่ยการเกษตรนี่เป็นหัวใจเลยนะครับผมบอกเลยการเกษตรเป็นหัวใจแต่เราจะเชื่อมโยงทุกอย่าง มาเข้าในด้านการเกษตรที่เป็นการเกษตรครบวงจรการเกษตรต่อไปจะเป็นการเกษตรไฮเทคไฮโซนะครับถ้าถ้าท่านบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเกิดศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาจริงๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะไม่บอกว่า เด็กอะไรก็ไม่รู้มาด่าคนมากมายแล้วมาบอกว่าจะพัฒนาการเมืองไทยให้ดีแล้วมีคนไปเชื่อ แต่เป็น <laughs> แต่ท้ายสุดนำไปสู่ความแตกแยกกับพี่คิดดูผมก็ไม่รู้ว่าเชื่อกันไปได้ไงนะครับแต่ถ้าเกิดศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการขึ้นมาจริงๆเนี่ยมีการหยอดคำถามไปว่าเอ้ยทำยังไงการเมืองไทยถึงจะพัฒนาเขาจะมีคำตอบพร้อมการปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอนให้เลยเพราะว่าคนอยู่ในศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการอยู่ไปสักระยะหนึ่งจะเริ่มมีคนที่เป็นเซียน คนเป็นเซียนเขาจะอ่านเกมออกเลยครับว่า จะพัฒนาการเมืองไทยอ่ะ scenario เขาชอบพูด scenario ฉากที่หนึ่งแบบที่หนึ่งอ่ะเป็นยังไงนะครับฉากสำเร็จที่หนึ่งเป็นยังไงฉากสำเร็จที่สองเป็นยังไงฉากสำเร็จที่สามฉากสำเร็จคืออะไรครับก็คือแนวคิดขั้นตอนพร้อมภาพสำเร็จ นะครับว่าเออถ้าทำแบบนี้มันจะกลายเป็นแบบนี้นะผลเสียผลได้ความเสี่ยงมันเป็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่าฉากสำเร็จนะครับ scenario ผมไม่พูดมันเป็นภาษาฝรั่งอะแต่ผมจะใช้ว่าฉากสำเร็จแล้วกันนะครับเขาจะบอกฉากสำเร็จได้เลยมันจะก้าวล้ำไปเป็นแบบนั้นคนที่มาดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวก็จะมองว่าดามพูดเรื่องอะไรหวาไม่ใช่นะครับต้องไปดูวิดีโออื่นๆมาแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ผมบอกผมหยอดเข้าไปเพื่อให้ญาติได้ไปคิดต่อแต่ผมกำลังจะเขียนหนังสือแล้วถ้าญาติเนี่ยแบบบอกต่อวิดีโอชุดต่างๆไปแล้วไปเจอผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าดามอยากได้เงินเท่าไหร่เอาเงินไป อ่ะมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับคือคือผมอ่ะเกิดมาชาตินี้เนี่ยผมเป็นคนที่มีความคิดแหวกแนวผมคิดไม่เหมือนญาติพี่น้องไม่คิดคิดไม่เหมือนใครเลยนะครับมุมมองแนวคิดแบบแปลกประหลาด ตอนที่ผมเกิดอ่ะผมเกิดที่อุบลมีน้ำหนัก สี่พันเก้าร้อย กรัม อยู่ในท้องเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง เดือนหมอเขาก็กลัวมันจะผิดปกติเขาก็เลย มามาดูรกคุณแม่ แล้วก็เปิดดูก็มีหมอฝรั่งมาด้วยนายแพทย์สมัยนั้นผมเกิดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดที่อุบลนะครับ ประวัติเขาคงลบทิ้งไปหมดแล้วแหละ คุณแม่เล่าให้ผมฟังว่านายแพทย์จำรัดก็กางรกดูนักเรียนแพทย์ก็ถามว่าเอ้ยทำไมเส้นที่รกเนี่ยมันซับซ้อนมันไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ หมอฝรั่งก็บอก นายแพทย์จำรัดก็แปลคุณแม่ผมก็ฟังอยู่ก็คือเด็กคนนี้เนี่ยมีระบบประสาทซึ่งเยอะซับซ้อนมากกว่าคนทั่วไปอ่ะพูดง่ายๆเลยคือผมเนี่ยมีความคิดซับซ้อนมากกว่าคนทั่วไปเด็กคนนี้จะมีความคิดอ่านที่กว้างไกลมากแต่ผมก็ไม่ใช่คนดีนะผมเป็นคนขี้เกียจจิตขี้เกียจนะครับ อยากอยู่สบายนะครับ แต่ผมก็อ่านเกมออกเกมคืออะไรครับทุกวันนี้เนี่ยถามว่าคนเนี่ยทำสงครามกันหนักข้อขึ้นแต่ด้วยวิทยาการด้วยจิตวิทยาด้วยข้อมูลข่าวสารแต่เขาพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมากถ้าเราอ่อนด้อยทางวิทยาการเนี่ย โอ้ความเสี่ยงมันเยอะมาก แต่ถ้าเราเป็นคนที่น่ารักฉลาดพัฒนาวิทยาการให้ควบคู่กันทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ภูมิปัญญาให้จิตใจที่ดีให้ความรู้สึกที่ดี มาร่วมในการพัฒนาวิทยาการได้แล้วถามว่าคนเราจะมีเข้าถึงความรู้สึกที่ดีได้ไงอ๋อ พี่ๆน้องครับ เขามีการพัฒนายอดคนอย่างนี้ เขาพัฒนายอดคนให้ไปสัมผัสว่า ความสุขให้อยู่ความสุขนานๆพออยู่ความสุขนานๆแล้วพยายามทวีความสุขให้นุ่มให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วเขาจะก็จะใช้งานความสุขนั้นได้เขาฝึกคนให้อยู่กับความว่างนานๆ จน พัฒนาความว่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องฝึกขนาดต้องไปเข้าศูนย์ความว่างเข้าศูนย์ความสุขเข้าศูนย์ศูนย์ความเจ็บเข้าเข้าเข้าศูนย์ความทุกข์ขนาดนั้นในที่เขาฝึกยอดคนขนาดนั้นแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ กับการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตในสังคมปกติแต่ในสังคมปกติมันก็มากเกินไปบางครั้งผมก็โดนด่าว่าเป็นบ้าเป็นบอเป็นดิ้งตองมากเกินไปผมก็เลยบอกว่าเออซบๆหน่อยเว้ย หาเงินหน่อยมาซื้อที่ล้อมรั้วแล้วคัดคนมาอยู่กับเราแล้วเราก็ฝึกฌานฝึกการพัฒนาความรู้สึกอารมณ์ก็คือฝึกจิตนั่นแหละ ไปกับสภาพการใช้ชีวิตแบบปกติก็คือเราฝึกจิตตอนกินข้าวก็ได้เราฝึกจิตตอนวาดรูปก็ได้ฝึกจิตตอนฟังเพลงก็ได้ฝึกจิตตอนนั่งสมาธิก็ได้ฝึกจิตตอนทำงานก็ได้ฝึกจิตตอนร่วมรักก็ได้ฝึกจิตตอนเดินก็ได้จะฝึกแบบไม่คิดมากก็ได้ ฝึกจิตแบบ ตอนนอนฝึกได้ไหมอ่ะ <laughs> อาจจะฝึกได้นะครับก็คือทำให้โล่งว่างนะครับทำให้นอนอย่างมีความสุข ดูดฝุ่นให้ดีนะครับทำให้อากาศดีๆในการนอนนะครับก็ อย่างเหมาะสมนะครับก็อาจจะฝึกได้นะครับแต่ฝึกจิตแล้วเนี่ยมันก็ฝึกกายร่วมไปด้วยแล้วก็พัฒนาปัจจัยแวดล้อมต่างๆร่วมไปด้วยนะครับก็ ฝากญาติทุกคนว่าทั้งหมดครับ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ผมแต่คำตอบอยู่ที่ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขออย่างเดียวครับ อย่าฝากลูกฉันหลานฉันเข้าไป <laughs> นะครับก็ให้คัดคนที่ผ่านก่อน เราถามว่า ไอ้ตรงนี้มันก็จะต่อยอดไป ไอ้วิดีโอชุดที่เก้านะครับก็คือทีมดีกับทีมพิเศษนะครับขอเราอย่างเดียวว่าอย่าอย่าเอาเด็กฝากเข้าไป นะครับให้เขาไปทำอยู่จุดอื่นแต่ถ้าเป็นจุดที่ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการจริงๆเนี่ยให้คนที่ผ่านที่พร้อมจุดที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับให้เป็นลักษณะของการ เข้ามายากมากๆคัดคนให้ผ่านก่อนแต่วันใดที่บอกให้ออกเนี่ยให้ออกง่ายๆอย่าถามกันว่าฉันต้องปรับปรุงตัวอะไรบ้างถึงให้ออกให้ออกแล้วให้ออกไปเลยมันจะได้ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการที่มีคุณภาพจริงๆนึกภาพออกไหมครับคัดคนให้ผ่านก่อน เข้ายากมากออกง่ายมากอ่ะในกอ อ่ะให้ออกนะอ่ะออกครับยินดีครับออกไปครับออกจากศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการแล้วศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการแห่งนั้น จะให้คำตอบไม่ใช่ผม แต่เขาจะให้คำตอบในทุกๆด้านของการพัฒนาในวิทยาการทุกอย่างเอ้ยประเทศไทยอยาก ให้พื้นที่นี้เนี่ย เป็นเกษตรครบวงจรโอ้ผลิตอาหารดีๆออกมาเลยผลไม้อร่อยมากผักมีคุณภาพมากทำยังไงนะครับให้เป็นชุมชนที่ดีที่สุดอ่ะโลกยุคต่อไปเนี่ยเขาไม่เลิกหรอกครับ พี เอ็ม สองจุดห้า มีแต่จะหนักข้อขึ้นแต่ ประเทศไทยเตรียมการรับไว้ได้โลกร้อนเอลนิโยลานิญามีแต่จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น แต่เราสามารถใช้ปัญญาทำให้ผืนแผ่นดินไทยนี้เนี่ย มีการสำรองน้ำจืดพร้อมวิทยาการพร้อมคนที่พร้อมเนี่ยอย่างเพียงพอนะครับด้วยอะไรครับ ไม่นิ่งเฉยครับบอกวิดีโอชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ต่อไปเรื่อย ก็ อย่าว่าผมเลยนะผมขอโทษนะครับถ้าเกิดบางคนเนี่ยรู้สึกว่าผมขี้โม้เกินไปอ่ะก็ ผมนึกบอกว่า คือผมมันไม่เก่งผมมันไม่รู้ผมแค่เด็กคนนึงซึ่งซื่อตรงอ่ะแล้วจริงใจหวังดีจริงๆแต่ก็เจียมตัวผมเองก็ไม่ได้บอกว่าไปคุกคามบอกวิดีโอนี้ให้กับทุกคนนะครับก็แค่บอกต่อเขาไม่ดูผมก็เฉยๆแต่ปัญหาคืออะไรครับ วันใดวันหนึ่งผมอาจจะโดนโดนคุกคามอาจจะมาโดนยืมเงินอาจจะมาโดนชวนไปอาจจะมาโดนด่าว่าเป็นคนบ้าเป็นคนติ๊งต้องอาจจะมีคนบอกว่าเอ้ยดามทำงานนี้ไม่สำเร็จทำงานมันสำเร็จไม่ได้หรอกครับถ้างานที่เราทำเนี่ยเราเจอคนที่ไม่ผ่านมาไม่ผ่านเลยครับไม่รู้เขามีอารมณ์หงุดหงิดอะไรมาบ้างแล้วเขาเอามาลงที่ทำงานด้วย นะครับไม่รู้ว่าเขาจะมีชั้นเชิงแบบไหนเอ้ยมึงเก่งมากนักใช่ไหมมึงเห็นกูป่วนมึงแค่นี้นิดเดียวเนี่ยมึงพังแล้วคนแบบนั้นก็มีนะครับแล้ว เราจะไปเอาตัวรอดได้ยังไงอะแต่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เปิดโอกาสให้ผมได้คัดคนแบบเข้ายากออกออกง่ายอะโอ้โหจะทำอะไรก็สำเร็จนะครับมันเหมือนกับมีนักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนเขาขี้โม้ว่าขอให้มีไม้คานหนึ่งอัน พร้อมกับคานใหญ่ๆเลยนะแบบไร้ขอบเขตเลยแล้วมีจุดจุดรองรับเขาจะสามารถงัดไม้คานนี้เนี่ยให้โลกขยับเขยื้อนได้แปลว่าอะไรครับมันคือคานดีดคานงัดก็เช่นเดียวกันครับทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จและเป็นไปได้ด้วยคน นะครับแต่มันจะต้องมีขั้นตอนมีการเรียนรู้มีการพัฒนาของมัน กว่าจะมาเป็นระเบิดนิวเคลียร์กว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนมันต้องใช้เวลาใช้คนนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสร้างทีมคุณภาพเรามีเวลาเพียงพอเรามีสถานีเรามีพื้นที่เพียงพอนั่นแหละครับ เราก็สามารถที่จะก้าวไปได้ตามลำดับมันเป็นกฎธรรมชาตินะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าบอกต่อวิดีโอชุดก่อนหน้านั้นไปได้ชุดนี้เนี่ยบอกต่อไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าวีบ้ามันเพ้อฝันมันอะไรไปครับแต่ สารภาพอย่างหนึ่งครับ ผมบอกวิดีโอทั้งทุกชุดเนี่ยผมเพื่อวางครับ วางคือผมเป็นคนอะไรนะ หนีหนีเก่งยอมเก่งทำตัวเงียบๆได้นะครับหลบ คือคือกลัวกลัวมากคนที่ไม่ผ่านแล้ว มีคนที่แบบอะไรนะ คิดว่า จะวางระบบทั้งหมดไว้เนี่ยแล้วให้คนเดินตามแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคนไม่ผ่านเขาเดินตามไม่ได้หรอกนะครับใจเขายังไม่ผ่านอารมณ์เขายังไม่มามันก็จะกระท่อนกระแท่น มันก็จะมีปัญหาแล้วถ้าเราไปอยู่ในทีมอย่างนั้นถ้า ถ้าเป็นลูกน้องต่ำสุดเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเราอยู่ตรงกลางอ่ะที่ต้องเชื่อมโยงกับคนอื่นอ่ะเราพร้อมอยู่แล้วผมอ่ะพร้อมที่ทำงานอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ย คนที่ อยู่ล่างเราผมเองเป็นคนใจเสาะเป็นคนใจอ่อนบอบบางไม่ชอบบังคับคนไม่ชอบใช้อำนาจไปข่มคนนะครับไม่ชอบหลอกล่อด้วยนะครับมีอะไรคุยกันตรงๆแต่คุยกันตรงๆเราต้องคุยกับคนที่คุยกันตรงๆแปลว่าอะไรครับทุกวันนี้เนี่ยผมจะนิ่งจะเงียบถ้าใครมายืมเงินผมจะบอกว่าไม่ไม่มีให้ยืมโกหกไปเลยครับแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเรามีนะแต่ให้ยืมไม่ได้นะโอ้โห เขาโกรธเรานะเขาเกลียดเรานะสู้บอกว่าโอ้ไม่มีเงินมีความเดือดร้อนทุกข์ร้อนมากเลยไม่มีเลยดีกว่าก็ผมก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าเรื่องนี้บางครั้งเราก็ต้องโกหกนะครับบางอย่างที่เราพูดไปเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าผมไม่จริงใจเพราะว่าเราไม่ไปด่าเขาเราไม่ไปตำหนิเขาเขาหาว่าเราไม่จริงใจไปเลยนะเขาเขาเขาพูดทำไม่ดีกับเราสิ่งที่เขาคิดก็คือเราต้องสวนทำไม่ดีเขาไปนั่นคือความจริงใจในแบบของเขา แต่จะให้ผมทำแบบนั้นไปทำไมล่ะนะครับผมก็นิ่งอ่ะผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเขาหาว่าเราไม่จริงใจแต่ในความเป็นจริงแล้วผมจริงใจอย่างมากเพราะอะไรครับ ผมบอกไว้ในวิดีโอหมดแล้ว แต่ถ้าบอกตอนนั้นคืออะไรครับ ผลเสียหายที่เกิดขึ้น บางครั้งเนี่ยเขาด่าเรามา เราด่าเข้าไปเนี่ย เรากลายเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่อยากใช้คำว่าถอถุงออ่างแม่เอกยอยักษ์อ่ะ ไม่อยากใช้คำนั้นนะครับ เป็นคนที่ ด้อยในสายตาคนอื่น แล้วผมจะไปด่าทำไมอ่ะ ผมก็นิ่ง ผมก็เฉย ผมก็มองว่า เออ งานนี้เนี่ย เอ้ย งั้นปรับ อ่ะ ทำไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ ไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวหาทีมงานใหม่นะ อะไรประมาณนั้น เฮ้ย ไม่จริงใจ มันหลอกใช้ ผมโดนอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ พอบอกไว้หมดแล้ว ก็ ขอความเห็นใจนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่จะเปิดโอกาสให้ผม ขอบคุณครับ